ให้ดูความดกของดอกทุเรียนนะคะ อันนี้คือเป็นดอกทุเรียนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดกเยอะมากเลยนะคะ
ก็เลยบอกเอาใหญ่
เยอะมากเยอะมาก โซล่าอย่าเหยียบน้ำเดี๋ยวน้ำจะแตก ไหนบ้านนอกอ่ะ โอ้เยอะมากเลย โอ้ยสอนดอกนี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือดอกมันนะ ดอกทุเรียนนะคะ นี่ โอ้เยอะมากนะคะ ดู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  นี่เลยค่ะ ดอกทุเรียนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมนะคะสวนทุเรียนนะคะ โอ้นี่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  ดอกมันเริ่มโตแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกมัน เนาะดอกทุเรียนค่ะ นะคะ พามาชมสวนนะคะวันนี้ ออกดอกแล้วคุณโอ นั่นน่ะต้นนั้นน่ะออกดอกเต็มเลย ทุเรียน ดอกทุเรียน นี่ก็ต้นทุเรียน นู่นนู่นต้นนู้นเป็นเยอะเลย
ดอกมันหรือลูกมันดอกมันเหรอคะ
ดอกมัน กำลังเป็นดอก นี่นะคะ เอาบรรยากาศทุเรียนนะคะ เนี่ยต้นทุเรียนสวนทุเรียนมาชมสวนทุเรียนนะคะ ชมสวนทุเรียน มีทุเรียนกับเงาะใช่ไหม โอ้อันนี้ก็ต้น <laughs> ออกดอกเยอะ ชื่นชมกัน
เนี่ย3 ปีครึ่งนะยาย3 ปี
โอ้ยดอกดกมากเลยพี่ต้อย ทำไมดอก โอ้ยดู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  ดู
ต้องเลือกอีกเขาต้องเลือกอีก
เอาลูกสมบูรณ์
เนี่ยมีต้นเนี้ยสมบูรณ์สุดนอกนั้นกำลังท้อง
ทำไมดอกมันใหญ่ขนาดเยอะขนาดนี้ล่ะ เยอะมากเลยเนี่ย
หน้ารอดหน้ารอดดอกไปหน่อยนะ
ดอกทุเรียนนะคะ
เอ๊อยู่ไหนนะ ไม่รู้ละเออเยอะเผื่อได้เผื่อจะได้
ระวัง
โอ้
ระวังระวัง
เต็มต้นเลย
อันนู้นน่ะกำลังไอ้นั่นน่ะ
อ๋ออ้วนนั่นน่ะเนาะ
ใครจะเอาช่อไหนนะคะ อันนี้ดอกเล็กอันนู้นดอกใหญ่เนี่ยดูสิคะเจ้าของเต็มเลยค่ะทุกต้นเลยค่ะเจ้าของจองกันเขียน
เขียนชื่อจองเลยนะคะใครจะเอาอะไรจองเลยค่ะ
เลยอันนี้จอง
จองช่อไหน
ช่อไหนแล้วก็จะล้อทิ้งอ่ะ
ต้นนี้ก็ได้แค่15 ลูก
โอ้ดูสินะ
ดกจังเลยนะ
บอกว่าลูกไหนที่มีชื่อเขาตัดทิ้งหมดเลย
เอาอันนี้เอาอันนี้
จองแล้วค่ะจองอันนี้จองอันนี้จอง
เอาพวงนี้เอาพวงนี้
มีจองแล้วนะคะ
จองแล้วค่ะ
ดอกแค่นี้จองกันแล้วนะคะเนี่ย
จองแล้วค่ะ
พอพวกเรา
จองแล้วจองแล้วจะมาไหมคะเนี่ยวันที่มันเป็นลูกเนี่ย จะได้มาไหม
มันฟังเสียงเรา
ผมคะเนี่ยเขาเจ้าของเขาค่ะเจ้าของเขา
อันนี้เจ้าของต้นนะคะเฝ้าแล้วนะคะนี่เฝ้าแล้ว เจ้าของต้นเลยนะ สวัสดีค่ะ Boomy Boom นะคะ วันนี้นะคะเราก็พามาเที่ยวทะเลนะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศทะเลมาฝากกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ ข้างหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ส่วนข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นทะเลทะเลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศทะเลมาฝากนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ดูเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศทะเล ทะเลเจ้าหลาวนะคะ หาดเจ้าหลาวนะคะ หาดตื้นคลื่นสวยรีสอร์ทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ สวยงามนะคะ ค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝากบรรยากาศสวยๆนะคะ ฝากเนาะ สวยงามนะคะ สวยมาก ทะเลจันทร์นะคะ ทะเลจันทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของรีสอร์ทนะคะ นี่เลยค่ะ หาดตื้นคลื่นสวยรีสอร์ทนะคะ ชายหาดเจ้าหลาวจันทบุรีนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็จะ นี่เลยนะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอเคนะคะ บรรยากาศทะเลทะเลทะเลมาฝาก จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็บรรยากาศริมทะเลมาฝากนะคะ ทะเลทะเลทะเลเจ้าหลาวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เราให้ดูนะคะ อันนั้นลูกสาว โอ้ เลือดแรง ทะเลทะเลนะคะ